เพิ่นให้กวดพี่น้องเนาะมันล้มทับตีนเพิ่น ให้เทื่อนึงนะยังอยากดิ้นอยู่ แม่เก็บไว้ก็เอาออกมาคือเก่า สบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเลยเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ใส่ตัวไหนดูมันถึกถึกขังไหน ถึกขังไหน ตัวไหนตามตีนลูกนะ ตัวนี้บ่ มีแต่น้ำพอบุญกองพูนอยู่นี่นะ แม่เอาออกพอก็เอาเขามากินคือเก่า โอ้ทับตีนหล่าบ่ ตัวไหลตัวไหลลูกตัวไหลตัวนั่นหรือตัวนี้ เออตัวนี้ มันทับตีนเจ้าบ่เจ้าย่อมันบ่ เออแม่บอกแล้วว่าอย่าดิ้นลูกเอ้ย อืม ทับตีนลูกบ่ลูกบ่ ฮ่านสิทับตื้มเลยเนาะ <laughs> ใส่ตัวไหนลูกบ่แม่นบ่ตัวนั่นบ่ หืม บ้าลือแท้ ตี ทับตีนเพิ่น เอาเจ้าก็จะตีกว่าลูกพอแล้ว เจ็บแล้ว บัดนี้อีหล่าอย่าลิ้นเด้อบัดนี้เด้อ แม่บอกว่ายาก็คือยาเด้อบัดนี้เด้อมันทับตีนแม่เว้าอยู่ บ่ฟังความ อ่ะตีมันบัดนี้ ชอบมึงอ่ะ <laughs> นั่นบัด อืมชอบมึงยัง เออตีอันน่ะบัดจุบมันบ่นะ ฮะ ฮะ ดื้อเพิ่นบอกอยู่ดื้อกวดน้ำทับตีน เพิ่นเขย่าเขย่าเขย่าได้เพิ่นมัก ใช้ใช้ ใช้ดอกใช้แมว ใช้แมวน่ะ นี่อันยังอันนี้ อุ้ยตัวยังอูดบ่นี่ อูดบ่ด้วยตัวยังอันนี้นี่เชื่ออีหล่านะ หืม เอาไปไว้ไปลูกไปให้พ่อบุญไป ไปตั้งเว้นแจให้พ่อบุญเด้อ แม่นให้พ่อบุญกินเด้อลูกเด้อ เออ ดื้อบ่ ดื้อบ่จ้ะ อืม พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วบตีมันก็ยาพอแล้ว พอแล้ว มันหายนะฮะ ป้าประดิษฐ์ป้าประดิษฐ์มานอนเฮาป้าเทิงปะ ไปนอนปะ ไปเหมาะปะ พูจ้าเลยพูจ้างามเลย จ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนลูก วัสนาตาชุ่มชื่น นั่งให้ดีลูกค่อยชินั่ง ใช้มันทับเบิ่งไหนเบิ่งไหนให้แม่มึงดูข้างนี้หรือข้างนี้เบิ่งข้างไหนมันทับตีนเจ้านะ ข้างไหน ข้างนี้บ่ อืมข้างนี้แน่ๆเลยนี่เบิ่งหาแม่มึงเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เมียนบ่ข้างนี้บ่ กดน้ำโดนทับตีนบ่ บ่ อืม ทำเพิ่นได้งอกนี่กาพี่น้องเลยเนาะ นั่งรถไปตั้งแต่บ้าน บ้านบ้านป้าจ่อยจนฮอดเซโนก็ยังบ่หายงอน จำเพิ่นได้งอกนะ มานั่งกับแม่มากะผึดมือผึดตีนนะ จำเพิ่นได้งอกนะบ่ได้คือหมู่ ขนาดนอนยังบ่ลืมนะตื่นมานะ จำเพิ่นได้งอก มาแม่เอาไปไว้ให้ป้าปามาไปไว้เทิงบนนอนป้าปาปูปะ มาลูกมาแม่ให้พ่อบุญเนาะลูกเนาะ เนาะแม่ให้ปลากินเนาะ น้ำพ่อเพิ่นน่ะ เวลาเพิ่นกินให้เพิ่นกินเบิดเด้ จังเอากวดออกพี่น้องเนาะ เอออีหล่าอย่ายอเด้อ มันทับตีนเด้อ เวลาแม่บอกอย่าอย่าลิ้นนะอย่าลิ้นเด้อ ฮ่าฮัน ผู้ไปเอาของดินลูกไปมาลิ้นมาลูกไปหุ่นน่ะไป เอาของดินลูกมาลิ้นไป อ่ะของดินลูกนี่อ่ะ อ้าว ดินน่ะก็จักเก็บนำเด้อ จักเก็บนะเด้อลูกเด้อ เวลาลิ้นนั่นเด้อ บูบู บ่แพงมันเด้ บ่แพงนะบ่บูบูนะลูก ฮะ ใส่ โอ้บ่แพงเด้ ตัวนี้ได้แพงอยู่บ่ตัวนี้ตัวนี้แพงอยู่บ่ตัวนี้ แพงอยู่บ่ตัวนี้ ฮะ มาขี้โพนนี่ มาลายขี้โพนนี่แพงอยู่บ่ อ้าวบ่แพงมันเลย แม่ให้คนอื่นเด้อเสยเด้อ แม่ไปให้คนอื่นเด้อฉันบ่แพงอะเด้อ ไปปั่นบ่ปั่นคนอื่นบ่ สียังนี่ สียังนี่ สีฟ้า สีเขียวนี่สีเขียว เขียว สีฟ้าใช่สีเขียวเลยมาให้แม่จ่อยมึงดู ตัวได้สีเขียว บ่แม่น สีชมพูนะ สี เวลาลูกยาดินนะเก็บใส่นี่เด้อ เก็บใส่สีเด้อเวลาลูกยาดินเด้อเก็บเขาแบบนี้เด้อเก็บแบบนี้เด้อ อย่างงี้บ่แม่ว่าวนะ พังอยู่บ่แม่ว่าวฮะ ฮะ พังหรือบ่พัง บ่ต้องแนมตัวแป้งแม่นะ เอออยากใส่บ่อยากใส่บ่มาแม่ใส่ให้มาเอออยากใส่ถุงมือก็บ่บอกอยากใส่บ่ลูกบ่ เห็นไหมบัดนี้ อุ้ยเดี๋ยวมือใหญ่ ขย้ำขย้ำอยู่ จัก ตะหน่อยๆดู อยากใส่พี่น้องเนาะ หานถอดออกเห็นยังเนี่ย แม่บ่ได้ใส่ให้ได้บัดนี้ เด้อ ใส่เองเด้อมันเด้อ อ้าว ใส่เองเด้อบัดนี้เด้อ แม่บ่ใส่ให้เด้อบัดนี้เด้อหา จังนั้นก็แม่ได้นี่ <laughs> ใส่ไม่เอาใส่เกี่ยวเข่าเด้อใส่เกี่ยวเข่าแล้วมีตู้เด้อ มียังนี่หุ่งหุ่งบ่นี่ หืม นี่หุ่งหุ่ง ฮัลโหลดูฮัลโหลหาป้าป้าดู ป้าดู มาบ้ามาเพิ่งแม่จีบอกนี่เบิ่ง ห้องพอดูพอ ห้องดู เฮ้ยวาสนา วาสนา เออนั่นอันแปลงพันนะ แปลงแค้ว เออแปลงว่ะ <laughs> เปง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 เฮ้ เก่งแท้นี่ <laughs> เก่งแท้นี่ เบิ่งแม่สิ อาปัก อาปักแม่สิแปลงให้เบิ่งนี่ นี่เขาถูแล้วนี่ โอ้ย เบิ่งแม่สิสอนมา นี่ นี่ นี่เอานี่ใส่นี่ลูกใส่นี่ใส่นี่ฮะ ใส่ก้อนน่ะท่านน่ะใส่ดึงออกเลย ใส่บ่ครบซับ จักไปไว้ใส่เบิดอันนี้ อ่ะ เอาแว่นนี่ใส่แม่มึงนะ บ่ใส่บ่ มึงมันบาดจะได้ดูเว้ยมันแตกอะ ดึกไปใช้น่ะ อืม แผ่นเพิดก็มี ลูกเอ้ย อ้าวดินนี่ของดินนี่ อ่ามีฮอตถุงเท้า ฮัลโหลฮัลโหลดู ฮัลโหลป้าป้าจ้ะ นี่ฮัลโหลนี่ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลได้ไหม วาสนาเด้อแม่สิบอกเด้อ นี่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  นี่แม่จ่อยสิบอกนี่ นี่ เด้อ นี่ เด้อแนมเด้อแนมเด้อแม่สิบอกเด้อ วาสนาแนมแนม แนม แนมเด้อนี่เด้อ วาสนา วาสนา เดี๋ยวเดี๋ยวพังแม่ว่าเนี่ยนี่ได้ยินบ่นี่แม่ห้องนี่ นี่วาสนาสีส้มนี่ ส้มสีแดง สีเหลือง สีชมพูสีเขียวสีฟ้า จื้อว่าบัดนี้ มันเพ่แล้วนั่นน่ะแบตเบิดเรา นี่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  สีส้ม สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีฟ้า ใช่สีฟ้าแล้วลูก สีแดงอันนี้แดงอันนี้เอาก็ดุด่าข่อย ใช่ เด้อเด้อมึงเด้อมึงเด้อแม่เว้าเด้อ เด้อ นี่ เอา สีฟ้า ใช้สีเหลืองเด้ ใช้สีเหลือง บอสีส้มอันนี้สีส้ม สีส้ม สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีฟ้า อ่ะแม่สิถามใช้สีส้มเด้ ถูก สีแดง สีเหลือง สีเหลืองเด้ ใช้สีเหลืองเด้เด้อ เด้อแม่สีแดงเด้อ สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีฟ้าเด้อเด้อแม่สิบอกเด้อหยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่งจับหยุดหยุดโอ้ย ใช้สีเหลืองได้ไหมแม่ด้วยสีเหลือง ตัวได้สีเหลืองนะ บ่แม่น สีชมพูนั่นนะ สีพิงค์ ใช้สีแดงเนี่ยลูก สีส้มอ่ะนะนั่นก็บ่ถูก นี่สีแดงเด้อแม่บอกเด้อจื้อเด้อสีแดงอันนี้สีส้มอันนี้สีส้มสีชมพูนี่สีชมพูเด้อเด้อสีบัวเด้อลูกเด้อนี่สีบัว สีสีเหลืองอันนี้ สีผ้าสีผ้า สีเขียวนี่สีเขียวสีเขียวไม่จ่อยเด้อเด้อจื้อเด้อ อีหล่าจื้อเด้อ ใช้สีแดงเนี่ยยิบให้แม่มึงเลยตัวได้สีแดงเนี่ย ตัวได้สีแดงเอามาให้แม่จ่อยมึงดู สีแดงใช้สีแดงนะ บุจือซ้ำ นี่นี่ลูกนี่นี่สีแดงนี่นี่นี่สีแดงนี่สีแดงเด้อเด้อ วาสนาใช้สีชมพูเลยใช้สีพิงค์นี่ล่ะอ้าแปลงดินบ่ โอ้ยดินขาวแล้วปะนี่ ดินสะอาดแล้วปะนี่ นี่เรียงนี่ลูกนี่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  เด้อ เรียงเด้อ นี่อันนี้ใกล้ใกล้ตัวนี้เด้อ เด้อ เรียงเรียงเรียงนี่ เอามาไว้นี่ ไว้นี่ เด้อ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ หันน่ะ นับดูนับหนึ่งนับสองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สร้างเลยว่ะเอ้ย มาหน่อยขี้ดื้อนี่ช่างเด้ ใช่ใช่สีเขียวนะไม่จ่อยนะใช่สีเขียวเด้ใช่สีเขียวยิบให้แม่มึงเนี่ย สีเขียวสีเขียวอยู่ใส่เด้สีเขียวนี่ ห่านห่านห่านดินไปสั้นว่าสาไพ่สิดินไปนั่น เสียตีนเคียวว่าสะลูก เฮ้ย อ่ะอ่ะมาเก็บใส่นี่ลูกอ่ะเก็บนี่อ่ะอ่ะเก็บใส่นี่เก็บใส่นี่เก็บดูเก็บดูนี่เก็บใส่นี่เด้อโอ้เก่งเก่ง เก่งลูกด่าเก่งโอ้ เก็บเก็บลูกด่าโอ้เก่งเก่งอ่ะลูกเก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่เห็นเบิดเด้อเก็บใส่เบิดเด้ออ่ะอ่ะเก็บเก็บลูกด่าเก็บ เก็บ อึบโอ้เอาเก็บใส่ผู้เอามาอีกเอามาอีก เอามาอีก เก็บใส่จนเบิด โอเค เอาใส่ใส่นั่นก็เอาใส่นี่ ใส่นะแม่ เออเอามาผูมาผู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 เก็บมาเบิดเลย เก็บใส่เก็บใส่ นี่บ่บ่นี่เออเออนั่นก็แม่นนั่นก็แม่นเออเออก็มาใส่ลูกมาใส่ ใส่นี่เด้อใส่นี่เด้อใส่มันถึกแน่ตะกร้านะ เอาเลยละบัดนี้เอาไหมลูกเอาไหมเอาให้มันถึกเด้อ ห่านบ่ถึกนะนี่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  มึงไม่จ่อยเด้อมึงไม่จ่อยเด้อไม่จ่อยเสียดให้มึงเด้อนี่นี่นี่ แนมแม่ก่อน วาสนาพังหนึ่งกว่ารู้ มึงไปสิเก็บมาให้แม่ นี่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 เก็บใส่แบบนี้เด้อนี่เก็บใส่แบบนี้เด้อนี่นี่ทิ่มลงนี่นี่ นี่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  แล้วก็เก็บนี่ เก็บใส่ลูกเออ โอเคเอาเก็บใส่เก็บใส่แม่สิเงียงให้เอา มันเลยเห็ดมันนั่นนะเห็ดค่อยๆลูกเห็ดค่อยๆเพราะสิเห็ดแหง เออเออ เห็ดจังสีลูกเห็ดจังสี โดย เอาเก็บมาลูกเก็บมา เก็บมาเก็บมา เออเก็บใส่เก็บใส่ลูก อืมเก่ง ฮึบ เอามาตัวมาตัวนั้นนำ เอามาเอามา มาใส่ลูกมาใส่ น้ำมือลูกหั่นแหละลูกจะไปหาใช้ เออเออเอาใส่อ่ะลูกอ่ะ เออเออใส่ใส่ เอาใส่เนี่ยอ่ะ อ่ะเก็บใส่ โอเค เก็บลูกเก็บย่าดิเนี่ยต้องเก็บเด้อ เอาใส่ โอเค เก่งเอามาอีกมาอีก เก็บจนเบิดนั่นนะ โอเค เอามาอีกมาอีก ยังบ่เบิดอยู่หั่นนะยังบ่เบิดเอามาเอามา เออยังอยากดิ้นอยู่บ่ นี่นี่เก็บใส่เบิดนี่เก็บใส่เบิดนี่เอา เก็บเก็บ นี่ นี่ เออลูกชิดินตัวนี้บ่ เอาอะ เก็บใส่เก็บใส่ เออนี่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 เห็ดจังซี่ลูกเห็ดจังซี่เอาป้อนไหมวะนี่ป้อนลง ป้อนลงคือเห็ดลูกคือเห็ดเมื่อกี้นี่นะเอาใส่เอาใส่ นี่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 ชอบใส่นี่ เอาแม่สิจับให้เอา เออสิสิเก็บบ่บ่ดิ้นนะบ่ เอาสิเก็บออกมายังนะเก็บได้เอาเลย เก็บไว้แล้วลูก แปรงแขวอีกได้ แปรงด้วยแท้ อันนี้อันนี้อันนี้เมียนเอานั่นลูกละ ต้องต้องไว้อยู่ห้องน้ำนี่ เอาไปไว้ห้องน้ำเด้อเวลาอาบน้ำแปรงลูกเด้อ แปรงดินเด้อตอนเช้าเด้อเวลาอาบน้ำเด้อตอนเช้ากับตอนแลงเด้อ เออมามึงแนบออกมาไหมแม่สิแปรงให้มาแม่สิแปรงให้ <laughs> ให้สิเก็บออกเก็บเข่าให้นะ เก็บได้ไหมเก็บเขาไว้นี่เก็บไว้นี่ ไว้ ทุจ้าแล้วบ่มื้อนี้ทุจ้าแล้วบ่คนเก่งนี่ ฮะคนเก่งทุจ้ากันทุจ้ากัน ไว้ โอเคจ้ะพี่น้องเนาะสีดินน้ำน้องวาสนาเพิ่นก่อนซอยเพิ่น บอกเพิ่นเป็นสีนั่นสีนี่ก่อนพี่น้องเนาะป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยมารับชมคลิปวาสนาเด้อโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อย ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี